รู้ธรรม Podcast ยิ่งคุณรู้ธรรมมากเท่าไหร่ ยิ่งเข้าใกล้ทางพ้นทุกข์มากเท่านั้น สวัสดีค่ะทุกท่าน หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับอานาปานสติในแต่ละขั้นไปแล้ว วันนี้ฟ้าจะมาแนะแนวการเจริญอานาปานสติอย่างง่าย สำหรับผู้เริ่มใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์ฝึกสมาธิมาก่อนเลย ฟ้าเคยเจอตั้งแต่ท่านที่สามารถเจริญอานาปานสติได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ลองฝึกไปจนถึงบางท่านที่รู้ลมหายใจไม่เป็นเลยก็มีค่ะ ด้วยความที่อินทรีย์ของแต่ละคนต่างกัน ในคลิปนี้ฟ้าจะขอแนะแนวอย่างเป็นกลาง แต่หากใครติดปัญหาส่วนตัวอย่างไร จะแนะนำให้ทักมาพูดคุยส่วนตัวกับฟ้าในไลน์นะคะ ฟ้าเองก็ลองผิดลองถูกมาเยอะมาก จึงอยากเป็นทางหนึ่งที่ช่วยให้หลายๆท่านที่ติดปัญหาอยู่ได้ผ่านพ้นไปได้ไม่มากก็น้อยค่ะ ก่อนอื่นให้ทุกท่านเข้าใจว่าการเจริญอานาปานสตินี้ไม่ใช่แค่สมถะ คือไม่ใช่แค่เพื่อฝึกให้จิตสงบ แต่ยังเป็นวิปัสสนา คือการเจริญปัญญาด้วยเช่นกัน ดังนั้นสำหรับใครที่เป็นผู้ใหม่แล้วยังไม่รู้ว่าอะไรคือทุกข์ อะไรคือเหตุแห่งทุกข์ อะไรคือความดับแห่งทุกข์ อะไรคือทางดำเนินให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ฟ้าจะขอแนะนำให้กลับไปศึกษาก่อน เรื่องนี้สำคัญมากๆ เพราะจะเป็นพื้นฐานความเห็นที่ถูกต้อง เพื่อนำไปสู่สติและสมาธิที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ หากไม่รู้จักอริยสัจหรือความจริงอันประเสริฐทั้งสี่อย่างนี้แล้ว มาปฏิบัติอาจทำให้จับหลักการปฏิบัติที่แยบคายมากขึ้นไม่ได้ เพราะว่าอานาปานสติจะต้องมนสิการคือการกระทำในใจหรือตั้งไว้ในใจในทุกขั้นตอน ดังที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่า อายะเมวะ อานาปานสติสมาธิ สาธุกัง มนสิกาตัปโพ แปลว่า ก็พึงมนสิการอานาปานสติสมาธินี้แหละให้ดี เพราะฉะนั้น ใครที่ยังไม่รู้ ไม่เข้าใจ ความจริงอันประเสริฐว่าคืออะไร ก็ให้ไปทำความเข้าใจเบื้องต้นก่อน ให้แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ซึ่งเป็นสัมมาทิฏฐิก่อนที่จะปฏิบัตินะคะ และถ้าให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ที่สุด แนะนำให้ศึกษาจากคำตรัสของพระพุทธเจ้าโดยตรง แต่หากใครอยากฟังคำอธิบาย ฟ้าก็ได้ทำเพลย์ลิสต์อธิบายอริยสัจทั้งอย่างง่ายและอย่างลึกไว้แล้วค่ะ แต่ฟ้าเองก็เป็นผู้ที่นำธรรมของพระพุทธเจ้ามาบรรยายให้เข้าใจมากขึ้น และพยายามอธิบายให้อยู่ในกรอบคำสอนของพระพุทธองค์มากที่สุด แต่อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครในโลกที่สามารถกล่าวคำสอนได้อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์เท่ากับพระพุทธเจ้าค่ะ สำหรับใคร ที่มีพื้นฐานความเห็นที่ถูกต้อง คือรู้อริยสัจแล้ว เราก็จะมาเริ่มแนวทางการปฏิบัติเพื่อเจริญอานาปานสติอย่างง่ายกันค่ะ สิ่งแรกที่ต้องเตรียมก็คือสถานที่ค่ะ สำหรับฆราวาสก็อาศัยห้องว่างๆสักห้องหนึ่ง อาจเป็นห้องนอน ห้องพระ หรือห้องอะไรก็ได้ที่ว่าง ที่เราสามารถใช้งานได้ ขอให้เป็นห้องที่เงียบสงบ และถ้าเป็นห้องพัดลม ส่วนตัวฟ้าจะแนะนำให้ปิดพัดลม หรือเปิดเบาๆนะคะ เพราะว่าผู้ใหม่ที่ไม่เคยฝึกสมาธิมาก่อน มักจะถูกกระทบหรือดึงไปสู่อารมณ์อื่นได้ง่ายมาก และนอกจากห้องว่างแล้ว ใครอยากไปสู่โคนไม้ตามธรรมชาติก็ได้เช่นกัน แต่สำหรับผู้ใหม่ห้ามเข้าป่าไปวิเวกนะคะ เพราะจิตตั้งมั่นไม่ได้ สุดท้ายจิตจะจมลงหรือปลิวไป ดังที่พระพุทธองค์เคยตรัสเตือนไว้ค่ะ และอีกอย่างคือ เราจะไม่เดินอานาปานสติ หรือทำกิจการงานอยู่ แล้วเจริญอานาปานสตินะคะ ใครที่อยากฝึกสติระหว่างวัน ก็สามารถทำได้ค่ะ และเป็นสิ่งที่ดีที่จะช่วยเกื้อหนุนในการเจริญอานาปานสติด้วย แต่ในบริบทของอานาปานสติจริงๆ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้อย่างชัดเจนในตอนต้นของการเจริญอานาปานสติเสมอว่า ไปแล้วสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือเรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติมั่น ต่อมาเมื่อได้สถานที่แล้วก็ให้นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ คือนั่งขัดสมาธิอย่างไรก็ได้ จะขวาทับซ้าย หรือซ้ายทับขวา หรือจะแค่คูขาเข้ามา แต่ไม่วางเท้าทับกันก็ได้ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ที่สำคัญคือต้องตั้งกายให้ตรง และดำรงสติให้มั่น เพื่อการเตรียมพร้อมสู่การเจริญอานาปานสติ และจะลืมตาโดยหลุบตาลงต่ำเพื่อให้สบายตาก็ได้ หรือจะหลับตาเลยก็ได้ค่ะ พระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสจำกัดในส่วนนี้ไว้ เพียงแค่ตรัสว่า กายก็ไม่ลำบาก ตาก็ไม่ลำบาก เพียงเท่านั้น ต่อมาเมื่อสถานที่และอริยบถพร้อมแล้ว ให้เริ่มจากการหยุดนิ่ง หยุดทุกการเคลื่อนไหว โฟกัสที่การหายใจเข้า และการหายใจออก อย่าเพ่งนะคะ แค่ตั้งสติเพื่อระลึกรู้ คำว่าอานาปานะ ก็คือลมหายใจเข้า ลมหายใจออก แต่ไม่ใช่เพียงแค่ลมที่รูจมูก หรือช่องจมูกอย่างเดียว ในส่วนนี้มันมีความเกี่ยวข้องกับวายโยธาตุในภายใน ซึ่งถ้าอธิบายมันจะค่อนข้างลึกเหมือนกันค่ะ แต่ให้เข้าใจว่าการหายใจ ไม่ได้มีแค่บริเวณช่องจมูก เพราะฉะนั้นส่วนตัวฟ้าจะไม่แนะนำให้ไปเพ่งความรู้สึกที่ช่องจมูกหรือปลายจมูกเลย เพราะมันตื้นเขินและเฉพาะเจาะจงเกินไป ซึ่งสุดท้ายมันจะนำไปสู่การกำหนดลมหรือบังคับลมหายใจ แล้วก็จะอึดอัดจนไม่อยากทำต่อบ้าง บางคนก็อึดอัดร่างกาย หรือแน่นหน้าอกเลยก็มี แค่กายลำบากแบบนี้ก็ไม่ตรงกับคำตรัสสอนของพระพุทธองค์แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการระลึกรู้ลมหายใจ คือการระลึกรู้ลมหายใจโดยองค์รวมของร่างกาย รู้ชัดว่าหายใจออกหรือหายใจเข้า ยาวหรือสั้น ตามธรรมชาติของการหายใจ นอกจากนี้หลายๆคนอาจติดสูดลมหายใจ เพื่อหาลมหายใจเพื่อที่จะรู้มัน ซึ่งฟ้าเองก็เคยเป็นแบบนั้นค่ะ แต่การกำหนดลมกับการระลึกรู้ลมมันต่างกัน และการติดสูดลมหายใจนั้น สุดท้ายมันจะนำไปสู่ความยึดติดในกายที่มีลมหายใจ และเมื่อไหร่ที่ไม่มีกาย หรือรับรู้ความรู้สึกถึงกายไม่ได้ ควานหาลมหายใจไม่เจอ มันจะเกิดความหวาดกลัว และหาทางออกไม่ได้ ว่าจะดึงจิตไปตั้งมั่นที่ตรงไหน ถ้าตายตอนนั้นก็มีโอกาสสูงที่จะนำไปสู่อัตภาพใหม่ที่มีลมหายใจเหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมว่ากายนี้ก็คือรูป และการยึดมั่นในรูป หรือรูปูปาทานขันธ์ ก็นำไปสู่ภพชาติชรามรณะเช่นเดิม เพราะฉะนั้นฟ้าจึงอยากแนะนำผู้ใหม่ที่เพิ่งเริ่มการฝึกตั้งแต่เนิ่นๆว่า จงจำให้ดีว่าอย่ายึดลมหายใจ แต่ให้ตั้งจิตไว้เพื่ออาศัยลมหายใจในการระลึกรู้เท่านั้น แล้วการระลึกรู้ลมหายใจเป็นอย่างไร การที่สติจะระลึกรู้ได้ถึงการหายใจเข้าและการหายใจออกของร่างกายนี้ อย่างแรกคือต้องหยุดการปรุงแต่งของกายที่ไม่จำเป็นทั้งหมดก่อน นั่นคือหยุดทุกการเคลื่อนไหว เมื่อร่างกายหยุดนิ่ง ให้วางใจเป็นกลาง ไม่ต้องโฟกัสที่จุดใดจุดหนึ่งของร่างกายเป็นหลัก แต่ให้มีสัมปชัญญะ คือรู้สึกตัวทั่วพร้อม และมีสติ ไม่บังคับลมหายใจ ไม่สูด ไม่กลั้น ฟ้าจะไม่แนะนำว่าใครที่รู้สึกถึงลมหายใจไม่ได้ ก็ให้หายใจแรงๆ หรือกลั้นหายใจอะไรแบบนั้น เพราะมันเป็นไปเพื่อการปรุงแต่งกายที่ไม่จำเป็น พระพุทธองค์เองก็ไม่เคยตรัสให้ทำเช่นนั้น ท่านตรัสสอนเพื่อให้รู้เห็นตามที่เป็นจริง เพราะฉะนั้นในตอนแรกแม้จะรู้ลมหายใจตามธรรมชาติได้ยาก ก็ต้องฝืนค่ะ เพื่อที่จะได้ไปสู่ทางที่ถูก ไม่ใช่มีความเคยชินในฝั่งที่ผิด ผู้ใหม่อาจมีบ้างที่เผลอไปบังคับลมหายใจ เช่นอาจจะเผลอสูดลมหายใจ หรือเผลอกั้นหายใจขึ้นมา ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปหงุดหงิดหรือไม่สบายใจกับสิ่งนั้น ให้เข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติที่เราเคยชินกับการปรุงแต่งกายนี้มาตลอด การจะให้มันหยุดในทีเดียวนั้น แทบเป็นไปไม่ได้เลย เหมือนกับการเป็นโรคที่กว่าจะเป็นโรคได้ ก็ต้องอาศัยปัจจัยเพื่อส่งผลกว่าจะเกิดโรคนั้น การรักษาก็ต้องใช้เวลา เช่นเดียวกับการรู้ลมหายใจตามธรรมชาติค่ะ ช่วงแรกก็อาจยังรู้ลมหายใจเข้าออกสั้นยาวตามธรรมชาติไม่ได้ อาจมีบ้างที่เผลอไปบังคับลมหายใจตามความเคยชินที่ยึดติดกับการปรุงแต่งกาย แต่เมื่อเกิดอาการแบบนี้ก็ให้รีบละวางจากสิ่งนั้น และพยายามปล่อยให้สติระลึกรู้กายที่กำลังหายใจนี้อย่างเป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ต้องจดจ่อที่จมูก ไม่ต้องบังคับให้ท้องยุบหรือพอง ไม่ต้องอาศัยคำท่องใดๆ แค่รู้ว่าร่างกายนี้หายใจเข้าอย่างไร หายใจออกอย่างไร ยาวหรือสั้นก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ แค่รู้ชัดในการหายใจเข้าออกเพียงเท่านั้น พยายามให้มีสติระลึกรู้ ให้ได้ทั้งการหายใจเข้าและการหายใจออกให้ต่อเนื่องกันให้มากที่สุด แล้วธรรมจะไหลไปสู่ธรรมเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผู้ใหม่ต้องฝึกในการเจริญอานาปานสติอย่างง่ายนี้ ก็คือการฝึกให้มีสติในลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ตามธรรมชาติของกายให้ได้ เพื่อใช้ลมหายใจเป็นที่ตั้งแห่งจิตเพื่อการระลึกรู้ ไม่ใช่ควานหาหรือยึดมั่นในลมหายใจ ฝึกเพื่อเข้าใจธรรมชาติของกายที่ยังคงเคลื่อนไหวโดยปราศจากการบังคับให้มันเป็น เพื่อที่จะได้เห็นว่ากายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา แม้จิตที่ตั้งอยู่กับลมหายใจ เพื่ออาศัยลมหายใจในการระลึกรู้ ก็ยังหลุดไปจากลมหายใจได้ ไปคิดเรื่องต่างๆ แต่เมื่อมีสติกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ ความคิดก็ดับไป จิตที่ไปรู้ความคิดเหล่านั้นก็ดับ จิตที่มารู้ลมหายใจ อันเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายนี้ก็เกิดขึ้น แม้ตามเห็นอย่างนี้ ก็จะสามารถนำไปสู่การเห็นว่าจิตเองก็ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเราเช่นกัน ทั้งหมดนี้เป็นการตามเห็นซึ่งความจริงที่เกิดขึ้น โดยอาศัยการระลึกรู้ลมหายใจ รู้ว่าหายใจเข้าเป็นอย่างไร รู้ว่าหายใจออกเป็นอย่างไร ยาวหรือสั้น รู้ว่าหลุดไปคิดเรื่องอื่น ก็ดึงสติกลับมาที่การระลึกรู้ลมหายใจเช่นเดิม ไม่ต้องไปสนใจว่าสิ่งที่หลุดไปคิดนั้นคือเรื่องอะไร มีเนื้อหาอย่างไร ไม่ต้องไปต่อยอดในความคิดที่ผุดขึ้นมานั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกุศลหรืออกุศลก็ตาม ก็ให้ละทิ้งไป เพราะตอนนี้เรากำลังฝึกมีสติระลึกรู้ลมหายใจ สิ่งที่ต้องทำมีเพียงแค่การตามระลึกรู้ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกตามธรรมชาติเพียงเท่านั้น และอยากแนะนำอย่างยิ่งว่าไม่ควรฟังเสียงใดๆประกอบการเจริญอานาปานสติ ไม่ว่าจะเป็นเพลงทำสมาธิ บทสวด รวมไปถึงการบรรยายธรรมะต่างๆ ในขณะที่ฝึกการเจริญอานาปานสตินี้ เพราะหากคิดจะเจริญอานาปานสติไปด้วย ฟังอย่างอื่นไปด้วย ก็จะทำให้ไม่ได้รู้เห็นตามความเป็นจริงของธรรมชาติที่เกิดขึ้นในการเจริญอานาปานสติ หากอยากทำสมาธิด้วยการฟังธรรมะใดๆ ก็สามารถทำได้ เพราะการเงี่ยโสตลงสดับจะทำให้นิวรณ์ห้าดับลงไปเช่นกัน แต่จะถือเป็นการเจริญสมาธิอีกวิธีหนึ่ง จะไม่เรียกรวมปนกันว่าเป็นการเจริญอานาปานสติค่ะ แม้แต่คลิปนี้เอง ฟ้าก็จะแนะนำให้ฟังไว้ก่อน ทำความเข้าใจไว้ก่อน และเมื่อปฏิบัติจริง ก็ไม่ควรที่จะเปิดฟังไปด้วย เพราะมันจะรบกวนการปฏิบัติในการเจริญอานาปานสติได้ ให้เราเข้าใจว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นคืออะไร และเมื่อลงมือปฏิบัติจริง ก็ให้มั่นใจและตั้งใจในสิ่งที่ทำค่ะ โดยสรุปแล้วผู้ใหม่ควรที่จะฝึกในการรู้ลมหายใจเข้าออกตามธรรมชาติ อย่างต่อเนื่องให้มากที่สุดให้ได้ก่อน ระลึกรู้ให้ได้ทั้งลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ไม่ใช่ระลึกรู้ได้แค่ลมหายใจเข้า แต่ไม่สนใจระลึกรู้ลมหายใจออก และเป็นการฝึกที่จะละทิ้งซึ่งอารมณ์อื่น รวมถึงการละวางที่จะปรุงแต่งร่างกายโดยไม่จำเป็นทั้งปวง เช่นการขยับร่างกาย การบังคับลมหายใจ รวมถึงการละวางความคิดอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเจริญอานาปานสตินี้ ทั้งหมดนี้เป็นเบื้องต้นที่สำคัญมาก เพื่อการต่อยอดในการเจริญอานาปานสติไปในขั้นที่ลึกขึ้น แยบคายขึ้น ทั้งหมดนี้ก็มีพื้นฐานมาจากสิ่งนี้ มาจากการรู้เห็นตามความเป็นจริง ที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะการหายใจเข้าและหายใจออก สำหรับวันนี้ฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า รู้ธรรม Podcast สวัสดีค่ะ